ครับเมื่อก่อนบริเวณแถวนี้นะฮะก็จะเป็น ภพภูมินรกนะครับเดี๋ยวนี้ท่านก็ ทุบนะครับปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่แล้วก็สร้างใหม่ ก็ที่คงไว้นะครับก็จะมีนี่นะฮะ เป็นเปรตสองท่านนะฮะ ที่ยังอยู่นะครับยังไม่ได้ทุบนะครับ ก็พูดถึงนะครับจาก ที่ศึกษามาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับมิติภพภูมินะครับที่ซ้อนอยู่กับโลกมนุษย์นะครับ โดยส่วนตัวผมนะครับก็เชื่อนะว่ามีจริงนะครับ แล้วก็มัน ซับซ้อนกันนะครับคล้ายๆเป็นกระจกนะกระจก สายตามนุษย์ อย่างเรียกอย่างเรานะครับมนุษย์ธรรมดาเนี่ยจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าอย่าง ใน สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันจะมีฝุ่นนะฮะมีคลื่นมีแสง มีอณูเล็กๆหรือจะเรียกเป็นวิทยาศาสตร์ว่าควอนตัม <laughs> พูดไม่ค่อยชัดนะ ควอนตัมนะฮะ ควอนตัมฟิสิกส์ควอนตัมอะไรพวกเนี้ยเป็นอนุภาคเล็กๆนะครับที่ละเอียดนะครับ ละเอียดนะครับหรือจะเป็นถ้าเป็นภาษา ทางพระนะเขาเรียกว่ากายทิพย์ หรือถ้าเป็นโลกมิติภพภูมิเนี่ยเขาเรียกว่า โลกของวิญญาณนะครับโอปาติกะนะครับ จริงๆสิ่งพวกนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับ ในเรื่องมิติแล้วก็ภพภูมิ ในอดีตมันจะมีอยู่ในบันทึกนะครับในตำราหรือคัมภีร์อันนี้ก็เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะครับ ที่ตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดพุทธมารดานะครับบนสวรรค์นะครับ และท่านช่วงที่ท่านลงมานะครับท่านก็ใช้ บารมีของท่านนะเปิดสามแดนโลกธาตุนะครับเปิดภพภูมินะครับ ก็มีทั้งภพภูมิที่เป็นนรกแบบนี้นะครับแล้วก็ เป็นภพภูมิสวรรค์นะครับด้านบนแล้วก็เป็นมนุษย์นะครับคือเปิดให้มนุษย์เห็นนะครับตอนที่ ไปเข้าเฝ้าท่านนะครับ ผมก็ลองจินตนาการนะอาจจะมีผู้คนมารับท่านเยอะนะครับในสมัยนั้นนะครับ ก็เรื่อง นี้มันเป็นนามธรรมนะครับ มิติภพภูมิที่ซ้อนทับอยู่ กับโลกมนุษย์นะครับ ก็ เป็นสิ่งที่สายตาธรรมดาอย่างเรานะครับสายตาเนื้ออันนี้เขาเรียกตาเนื้อนะครับ มองไม่เห็นนะครับต้องอาศัย การฝึกสมาธินะครับ แล้วก็ ทางภาษาพระนะครับกรรมฐานหรือทางสายธรรมะเขาเรียกว่าอภิญญาจิตนะครับ หรือผู้ที่ เราเรียกในภาษาปัจจุบันนะครับก็เรียก sixth sense นะครับ sixth sense คือสัมผัสพิเศษนะครับที่เราจะสัมผัสสิ่ง ที่ซ้อนทับอยู่กับโลกมนุษย์ได้ สิ่งพวกนี้มันมองไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็นด้วย ตาเนื้อนะครับ ตาเนื้อมองไม่เห็น แต่อาศัยใจนะครับ สัมผัสด้วยใจความรู้สึก บางคนจะมาในรูปของกลิ่นนะครับ บางคนก็เป็นเสียงนะครับ มันมีต่างๆนานาครับ แต่ก็ต้องแยกให้ออกนะครับ เพราะว่า ความสามารถของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ บางคนจะ สัมผัสด้วยความรู้สึกนั่นแหละ รู้สึกในใจนะมันจะรู้สึกว่าที่นี่น่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า Six Sense นะครับ หรือสัมผัสพิเศษนะครับ หรือสัมผัสที่6นะ ก็ขอบคุณที่ รับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับผม